สวัสดีพี่
โอ้ยมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย
อ้าวก็เห็นเมื่อกี้พี่เล่นซ่อนแอบเลยอยากเล่นด้วย
โอ้เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นทำงานก่อน
อืม
ทำงานทำงานไปละ
โอเคโอเคเฮ้ยไม่ได้พี่นั่นพ็อปพี่
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see. 한여름에도 난 겨울. Yeah.
น้องวิน
ครับพี่
โหขนาดใส่แมสสีปากติดทนอยู่เลยอะ
แน่นอนครับพี่ เพราะว่าผมใช้นี่เลยครับ Cathy Doll with C Water Tint ครับ สีติดทนมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ไม่ติดแมสแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับ เขายังมีวิตามินซีสูงบำรุงริมฝีปากด้วยครับ
I got kind of style, yeah. 알면서도 마음이 자꾸 내게 가. 암만 빠져버릴까.
ปากฉ่ำวันนี้นะครับนี่เลยครับ Cathy Doll Wanna Shine Lipstick นะครับลิปสีปากฉ่ำมากนะครับ เวลาทาแล้วเนี่ยนะครับจะบำรุงริมฝีปากนะครับ ให้ปากฉ่ำวาวสีสวยมากๆครับ นี่เลยครับ Cathy Doll Air Relax Lip Blur นะครับ จะมาเป็นลิปเหมือนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่เขามีนวัตกรรมใหม่นะครับ นั่นก็คือ Spa Color Pigment นะครับ เม็ดสีพิเศษ เนื้อเบาสีชัดปากไม่คล้ำนะครับ และที่สำคัญนะครับ เบลอร่องปากเนียนสนิทครับ
I'm like frozen 뭐야 모두 stressing gotta let it go 했어. 소개팅 dating 어플 다 깔아도 보았어 uh. 반대가 끌린 듯
ใครอยากปากหน้าจุ๊บนะครับ ต้องนี่เลยครับ Cathy Doll Hyaluron Lip Moist นะครับ ลิปไฮยาปากจือสีชัดครับ บำรุงลึกนะครับ ล็อกความชุ่มชื้นนะครับทำให้ปากอวบอิ่มนะครับ เสมือนเติมฟิลเลอร์เลยนะครับผม เวลาทานะครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือจะทาแล้วเนี่ยปากเย็นเบาบางสบายมากครับ
Tell you I'm sorry. If you want me back, I'll tell you.
งานปากไปแล้วนะครับ มาดูงานแก้มกันบ้างครับ นี่เลยครับ Cathy Doll Skin Fit Jelly Blusher นะครับ Blush On เนื้อเจลลี่สีชัดติดทนนะครับ ปาดปุ๊บเนี่ยนะครับติดแก้มปั๊บเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เนื้อเขาเนี่ย soft touch สุดๆเลยครับ
Yeah, girl, you cold-blooded. Let it go. 얼어붙어 like whoa.
ปากแก้มละมุนต้อง Cathy Doll